นะทุกคนนะก็คืออย่างว่านะก็คือแบบว่า หลังจากที่มีประเด็นดราม่าอะไรมากนั่นเองนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับ History Roblox ครับผม ซึ่งนะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับรายการนำเสนอและรายการดี Roblox part ที่ 12 แล้วนะผม ก่อนดูก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกดใจผมกันด้วยนะผม โอเค มาไปเริ่มกันเลยครับผม ซึ่งทุกคนน่าจะเคยเห็นระบบหนึ่งที่ Roblox ได้ทำการปล่อยมาในปีนี้เองนะหรือว่าเพิ่งปล่อยออกมาในปีนี้หรือว่ายังไม่ถึงสัปดาห์หนึ่งอาจจะเป็นเดือนแล้วหรือยังนั่นเองนะฮะนั่นคือระบบการแบ่งอายุตามแชทถูกไหมครับ ทุกคนจะมองว่า ข้อดีหรือข้อเสียของมันนะบางคนแบบว่าจะมองเป็นข้อดีว่าเอ๊ะมันดูแบบทำให้ Roblox มันปลอดภัยขึ้นใช่ครับมันถูกต้อง แต่เนื่องจากว่าข้อเสียของแต่ละคนเนี่ยมันทำให้เกิดการที่ว่า มันทำให้คนน่ะต่างจะไม่พอใจนั่นเองครับผมก็ทำการวันนี้ผมมาทำการยกข้อ ผลใจสำคัญที่ผมไปเจอมาจาก TikTok หรือจากแพลตฟอร์มต่างๆที่ผมไปเจอมานี่นะว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองนะผลกระทบจะเอาง่ายๆคือจะเกี่ยวกับผลกระทบนั่นเองนะผม ซึ่งนะครับผมระบบตามแบ่งอายุตามแชทนะผมมันก็จะเป็นการระบบที่ว่า มันจะเป็นระบบที่แบ่งอายุตามแชทตามวัยของเราเองนะสมมติเราอายุ 11 แล้วเราต้องไปแบ่งหรือแบบเราอาจจะคุยกับคนที่ 21 22 23 ได้อะไรประมาณถูกไหมครับซึ่งเราจะไม่สามารถคุยกับ อายุอื่นได้สมมติจะอายุ 10 ขวบ 11 ขวบหรือ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ก็ไม่สามารถคุยได้ถูกไหมฮะมันก็เลยทำให้เกิดปัญหา ทาง วิปริตกันนะฮะ ซึ่งนะครับผม ส่วนใหญ่ก็เกิดแบบว่ามีการประท้วงใน map ต่างๆที่แบบว่าเกี่ยวกับ map ที่เกี่ยวกับการคุยถูกไหมฮะ นั่นคือเรียกว่าถ้าเรียกว่าไง map Hangout หรือ map outing อะไรนะครับผม map Hangout หรือ map outing เนี่ยก็คือเป็น map ที่เกี่ยวกับการคุยเล่นการเปิดไมค์ด้วยกันแบบว่าซูซาปัตตกาปัตตกี้ถูกไหมฮะ ซึ่งบอกเลยนะว่ามันก็มีหลาย map แบบที่แบบว่าได้ประจาน ใช้เหมือนใช้แบบใช้โน่นใช้นี่ถูกไหมในการแบบว่าพิมพ์แบบว่า เขาไม่สามารถพิมพ์ได้ ยกมาเลยตัวแรกครับผม map แรกคือ Blue Haven ครับ map Blue Haven ตัวนั้นเคยเล่นอยู่แล้วเนาะต่างที่แบบมันเคยเป็น map ตำนานแล้วก็เป็น map ที่กำลังดังตอนนี้เหมือนเดิมมันหลักแสนกว่าเนาะ map Blue Haven ก็เป็น map ที่หลายคนต้องได้ยินหรือทุกคนต้องรู้จักกับมันนั่นเองนะเพราะมันก็ขึ้น feed ทุกๆวันนะเนาะ ซึ่งนะผม map นี้นะมันก็เป็นเกี่ยวกับการที่แบบว่า roleplay เป็นต่างๆมันจะมีอุปกรณ์มีปืนมีของมือใช้งานแต่ว่าสามารถเป็น roleplay เป็นแม่ค้าเป็นพยาบาลเป็นทหารเป็นตำรวจอะไรได้ประมาณนี้หรือเรียกว่าหรือเป็นครูเป็นครอบครัวซึ่งมันก็จะมีทั้งคนไทยกับคนฝรั่งอยู่ด้วยกันหมายความว่าก็เป็นเอาง่ายๆคือ มันก็เป็นการเกี่ยวกับ map roleplay นั่นแหละครับผม ซึ่งหลังจากที่ Roblox เนี่ยได้ทำการเอา ระบบ แบ่งอายุตามแชทมามันทำให้เกิดชาว Brookhaven ตรงไหนก็ไม่พอใจครับซึ่งผมก็ได้ไปดูใน TikTok และ TikTok มันก็มีผมไปเห็นคลิปหนึ่งนะ มีแบบว่ามีการเขียนป้ายบอกว่าเอาไอ้ระบบนี้ออกเลยนะเอาระบบอายุแชทมันออกไปเลยนี้นะ บางคนแบบว่าเถียงเคียงด่าว่าอะไรประมาณนี้นะซึ่งมันทำให้เกิดชาว Brookhaven ไม่พอใจทาง Roblox นั่นเองนะผม ซึ่งมันทำให้เป็นการจุดชนวนของแต่ละคนนั่นเองนะเพราะว่า map Brookhaven ปกติมันก็ต้องขึ้นชื่อกับการที่ว่าเราต้องพิมพ์แชทถูกไหมพิมพ์แชทคุยกัน เพราะถ้าเกิดเราไม่มีพิมพ์แชทแล้วเราจะคุยยังไงถูกไหมเราก็คุยกันไม่เข้าใจกันใจปะคือถ้าทุกคนเล่นน่ะมันจะมี item นึงก็คือเป็นป้ายซึ่งเขาก็ได้เขียนคำด่าว่า มึงเอาระบบนี้ออกเดี๋ยวนี้นะ เราบอกเอาวันนี้เอาออกเดี๋ยวนี้นะ มีทั้งด่ามีทั้งบูลลี่มีทุกอย่างตามตักสมัยของการด่านี่นะ ซึ่งมันก็เลยทำการทำให้ FC ของ Brookhaven ก็ไม่พอใจเหมือนตามที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นใน TikTok นี่นะ ซึ่งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกครับ ส่วน map ถามว่า map อื่น map hangout อื่นก็เกี่ยวไหมก็มีครับอย่างเช่นจุดพักใจ ทุกคนผมมักไม่เคยเข้าจุดพักใจนะแต่ว่าก็เป็น map คนไทยของเราเนี่ยนะ ซึ่ง map คนไทยมันก็เกี่ยวกับการ outing ซะส่วนใหญ่นะแบบว่า map City Thailand อะไรแบบนี้ไทยบ้านอะไรแบบนี้ถูกไหมมันก็มีเยอะแยะมากมายในกับ map คนไทยถูกไหม ซึ่งจุดพักใจก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งคล้ายกับ Brookhaven แต่ว่าจะไม่เหมือนกับการ roleplay เนาะมันจะไม่ได้ค่อยมี roleplay เหมือนกับ Brookhaven สักเท่าไหร่นะแต่ก็เกี่ยวกับการคุย hangout เหมือนกันเนี่ยฮะ ซึ่งพอจะแต่ผมก็ยังไม่เห็นข่าวจุดพักใจนะแต่เรารู้ว่าถ้าเกิดระบบนี้เพิ่มเข้ามาเหมือนกัน จุดพักใจก็คงจะไม่รอดเท่า Brookhaven นะแต่ผมก็ยังไม่เห็น วิจารณ์ว่าเอ้ย Brookhaven จุดพักใจก็คือมีการออกเหมือนกันแต่ก็รู้ๆมีคนใช้แน่นอนใน Brookhaven อ่ะมีแน่นอนนะเพราะผมเห็น TikTok มานะ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ สร้างความตระหนกให้กับคนที่แบบว่าเล่นเกมแนวนี้เนาะ map hangout ซึ่งมันเอาไงครับถ้าผมเรียกง่ายคือ Roblox เข้าสู่ความเงียบมันเองนะผมเตือนว่ามันครึกครื้นบางคนครึกครื้นแบบว่าเราได้คุยกับเพื่อนสนิทเราได้คุยกับคนที่เราไม่รู้จักหรือคนที่ดีกับเราอะไรประมาณนี้ใช่ไหมหรือคุยแบบ คนที่แบบเอ้ยเรารักเรารักโอเคกับมันถูกไหมมันก็จะจบเพราะว่าระบบนี้เองนะครับซึ่งถามว่าผมก็ส่งผลกระทบไหมผมก็ยังไม่ส่งผลกระทบอะไรนะเพราะว่าผมก็ยังคุยกับ FC ได้เหมือนเดิมนะหรือไม่รู้ว่า FC เขาคุยกับผมได้เพราะว่าอายุผมมันเท่ากันกันหรือเปล่าหรือแบบเพราะว่าสแกนอายุมามันเลยแบบว่าทำให้อายุมันคุยกับผมได้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ยังแบบว่ายังไม่ผลกระทบอะไรเพราะผมยังไม่เจอคนที่บอกว่าพิมพ์ไม่ได้เองนะ บอกเลยว่าระบบนี้มันก็ถามว่าถ้ามันอยู่ต่อไปมันมีโอกาสเสียไหมมันก็มีโอกาสจะเสียเหมือนกันนั่นเองนะที่บอก Roblox จะคุยคนเลิกเล่นไปเรื่อยๆเพราะว่าระบบนี้ เอาตรงนะระบบเนี้ยมันมีข้อดีครับแต่ข้อเสียมันก็มากถ้าทุกคนไม่ดูคลิปที่แล้วที่ผมเคยทำเกี่ยวกับประวัติของระบบไปแล้วนะขอไปดูได้ผม นั่นเองนะซึ่งบอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันดูไม่แคร์มันดูแบบ ไม่แคร์ไม่ดูมันดูไม่แบบมันไม่ enjoy มันไม่ดูไม่ relax เอาง่ายครับเกมที่แบบเกี่ยวกับแบบว่าการที่แบบว่า hang out เนี่ยสุดหรือ map มี Brookhaven จุดปักใจอะไรแบบนี้ถูกไหม มันจะทำให้เกิด drop ลงไปนั่นเองนะผมตัวที่ว่าควรจะแบบเป็น map ที่มีคนคุยเยอะๆมีแบบคน นั่งคุยกันนั่งเป็นชั่วโมงนั่งเป็น5ชั่วโมง10ชั่วโมงถูกไหมฮะ แต่ว่าสิ่งที่จะส่งผลก็คือ Brookhaven เพราะว่า Brookhaven เนี่ยเป็น map ที่คนเล่นเยอะเนาะเล่นเยอะกว่าจุดปักใจมากสุดเหมือนกันนั่นเองเป็น map hangout ซึ่งมันพอแบบบางคนไม่พอใจบางคนก็เริ่มแบบ แซ่แซ่ด่าว่าอะไรแบบนี้ว่าเอาระบบนั้นออก Roblox you is งง <laughs> นั่นเองนะก็คือเอาง่ายๆครับคือเราให้ Roblox เอาระบบนี้ออกนั่นเองคือเขาต้องการให้เราให้ทุกคนให้แบบบุคคลอื่นเนี่ยต้องการให้ระบบนี้เอาออกไปจาก Roblox นี่นะผมถามตรงๆนะผมไม่แน่ใจว่ามันอันนี้น่าจะข่าวจริงนะเพราะผมไปเจอมาคนไทยก็อยู่เช่นกันนะแต่ประหนึ่ง มันอยู่ใน TikTok อะแต่ผมมันไม่แน่ใจอะ นี่ผมก็ไปเจอแต่ผมก็ไปทำอาหารใน TikTok นะมันก็มีหลายอย่างมากมายนะฮะ แต่ว่า let us chat let us chat we use wanna talk ฉันไม่สามารถเราไม่สามารถคุยกันได้เอาแชทออกไป อะไรประมาณนี้นะ bring back chat เอาแชทเดิมๆกลับมา อะไรประมาณนี้นะเยอะมากมายนะนี่ไม่แน่ใจของจริงหรือเปล่านะแต่เห็นใน TikTok กันเยอะนะ เห็นไหมเนี่ยประมาณเนี้ยเห็นปะ แบบว่ามีแบบประท้วงนะผมบอกเลยว่าคือ Brookhaven เขาจะมีป้ายหรือไหมป้ายที่เราชูกันอะแบบว่าเราสามารถพิมพ์คำอะไรก็ได้ถูกไหม ประมาณนั้นเลยครับไอ้พวกแบบที่มีคำกันนั่นอาจจะมีกันจะพิมพ์กันได้ ก็เลยไม่แปลกเองนะ เอาง่ายครับมันก็ส่งผลกระทบไหมผมว่ามันก็ส่งผลกระทบแต่ละ map นะบาง map มันยังพอแบบมันยังพอไปกันได้ถูกไหมฮะแต่บาง map มันก็ไปกันไม่ได้เองนะเพราะว่า บอกเลยว่าแบบ Brookhaven หรือ map Hangout ต่างๆเนี่ยมัน ก็เสียหายหนักนะเพราะว่ามันเกิดกันที่ว่ามันคุยไม่ได้แล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องถูกไหมอันนี้คือสิ่งนึงคือมันคุยไม่ได้ละหนึ่งแล้วมันก็คุยไม่รู้เรื่องอีกสองนั่นเองนะพอมันคุยไม่รู้เรื่องมันก็ลำบากกับการที่ว่าเล่นเกมจะคุยกับคนนู้นก็คุยไม่ได้คือเอาง่ายคือทั้ง Roblox เป็นใบ้กันหมดแล้ว <laughs> จากคนคุยปกติกลายเป็นใบ้กันหมดแล้วท่านผู้ชมอะ ก็คืออันนี้ไม่ด่านะอันนี้แค่แบบเปรียบเทียบเฉยๆแต่มันไม่หมายถึงว่าด่าเฉยไม่ได้ด่าว่าเอ้ยตัวเองคนใบ้ไม่ใช่นะ ก็คือเอาง่ายๆข้าวผมเรียกง่ายๆคือ Roblox เข้าสู่ความเงียบของนั่นเองนะก็ไม่รู้นะครับว่า Roblox เขาจะแก้ปัญหาได้ไหมหรือเขาจะเอาระบบนี้ออกไปหรือเขาจะระบบนี้ยังอยู่ต่อไปเรื่อยๆแต่ผมคาดเดานะถ้า Roblox เขาจะเอาอย่างนี้ต่อเขาก็ไม่แน่ใจก็ขึ้นอยู่กับ Roblox เขานะ เพราะว่าอย่างนะครับบางคนก็ต่อต้านว่าเอาแชทออกเดี๋ยวนี้แต่ว่าอะไรประมาณนี้เนาะก็แบบมันให้แบบผมก็เลยเอาข่าวนี้มาทำนั่นเองนะ ก็เลยแบบเห็นมันดูแบบมันดู popular ใน TikTok กันเนาะเห็นแบบผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาสร้าง เรื่องหรือเปล่าแต่ผมรู้ว่ามันต้องมีแน่เพราะว่าผมน่าคาดเดาแล้วว่า map แต่จริงมันถามว่ามีโอกาสเรื่องจริงไหมมันก็โอกาสเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่า map จาก Brookhaven หรือ map Hangout หรือ map ชูปักใจอะไรเงี้ย มันก็เป็น map แนว Hangout มันก็เป็นแบบมันมีไมค์เรามี voice chat ถูกไหมอ่ะ voice chat แล้วก็มี แชทเป็นแชทส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่ทุกคนหลายคนเนี่ยเขาจะคุยกันแบบนี้ถูกไหมแบบว่าเวลาจะ roleplay เราก็แบบว่าสมมติ roleplay เป็นครูอ่อนนักเรียน หยิบการบ้านขึ้นมาอะไรประมาณนี้ถูกไหมอันนี้คือ roleplay ซึ่ง Brookhaven มันเป็นเกมใน roleplay ถูกไหมมันก็ต้องมีการคุยเป็นเรื่องธรรมดาถูกไหมแต่พอ Roblox เอาระบบนี้เข้ามา พอระบบมันเข้ามาปุ๊บมันก็จะแซะมันก็จะเกิดไปปัญหาที่ Brookhaven หรือ map บาง map หรือบาง map ที่ไม่เกี่ยวกับ Brookhaven map ที่เก็บไม่เกี่ยวกับ Black Hangout ถามว่ามันมีส่งผลกระทบไหมมันก็อาจจะมีสู่บางส่วนบางสิ่งบางอย่าง แต่เมื่อเราคุยกับเพื่อน เพื่อนอายุอาจจะไม่เท่ากับเรา ก็อาจจะคุยไม่ได้ถูกไหมหรือเพื่อนสนิทกับเราอาจจะคุยไม่ได้ก็ประมาณนั้นเองนะฮะก็อันนี้ก็มารอดูต่อไปนะครับว่า Roblox เขาจะทำงานยังไง เขาจะแก้ได้ไหม และเขาจะเอาระบบนี้ออกไปหรือเขาจะเอามาเหมือนเดิมนั่นเองนะ ก็อันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าผลกระทบของ ในปัจจุบันนี้ที่แบบว่า หลังจากที่ Roblox เนี่ยเขาได้เอา ระบบ voice chat ระบบแชทอายุตามอายุนั่นเองนะเข้ามาเนี่ยถามว่าข้อดีของผมนะถ้ามองว่าข้อดีมันมีไหมมันมีครับ แต่ว่าอ่ะทำไมแบบเราคุยกันรู้เรื่องมั้งถามว่าคุยรู้เรื่องไหมมันก็จะเสียตรงนั้นนะครับคุยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค เราดูแบบว่าจะทำยังไงผมก่อนจะจบไลฟ์จบคลิปนี้กันนะฝากกันกดไลค์กดติดตามกดติดตามผมกันด้วยเป็นกำลังใจผมไปถึง1,000 sub ด้วยผมก็ ถ้ามีข่าว Roblox เกี่ยวกับ voice chat อีกทีนึงก็เดี๋ยวผมจะเอามาบอกกันอีกทีแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อันนี้คือผมไม่ได้หาข้อมูลอะไรเป็นคลิปแล้วไม่ได้หาข้อมูลอะไรคือพูดจากปากเปล่านะคือเห็นแต่ตาแต่ไม่ได้ แต่ผมก็คือทำไม่ได้หรอกว่า แชทระบบแชทเนี่ยคือเป็นยังไง ระบบหน้าตาเป็นยังไงข้อดีข้อเสียเป็นยังไงก็สามารถดูกันได้ผมสำหรับคลิปนี้ ลาก่อนครับ เจอกันใหม่นะครับแบบ